เพื่อนจ๋าเห็นอะไรไหมนี่ต้นมะขามต้นเนี่ยคือตั้งแต่พ่อกับแม่ปลูกไว้ค่ะต้นใหญ่มากเดี๋ยวเป้โอบให้ดู ต้นใหญ่มากๆเลยนะคะนี่ตั้งแต่ พ่อกับแม่ปลูกไว้เป้ก็ไม่รู้ว่ากี่ปีเลยเนาะ มันมีต้นไอ้นี่ด้วยค่ะต้นมะเกลือมะเกลือนี่ใครรู้จักบ้างเนาะช่วงนี้ เขาเรียกอะไรดำไร่ดำนาเสร็จเนาะ ชาวบ้านก็จะ มาปลูกพริกปลูกผักเอาไว้เดี๋ยวเป้พาดูค่ะ ชีวิตบ้านๆชนบทบ้านเราก็เนาะก็มีแค่นี้แหละจ้ะนี่ก็ที่ดินตรงเนี้ยเป็นของปูเป้เองนะคะแต่ก็ให้พี่สาวเขา ดูแลเขาปลูกของปลูกพืชไว้กินน่ะนี่ ตรงนี้เป็นของพี่ชายพี่สาวแกคนขยันด้วยแกก็หาของมาปลูกเต็มมะละกออย่างดกเลยเด็กแกเอ้ยน่าสะออนใครหิวตำส้มมาเก็บเอาเด้อนี่นะ ไม่ใช่ของฉันหรอกของพี่ฉันแต่ฉันอนุญาต <laughs> พี่บอกเก็บไปเลยเก็บไปเลยว่าละอย่างมากเลยว่าละเนี่ยดูถั่ว นี่น่ะนี่ตามริมรั้วนั่นนี่น่ะน่ะดูถั่ว ละกอมากมากอย่างดกเลยเด็กคนขยันพี่สาวเป้น่ะแกชอบงานแบบนี้นะมะเขือก็มีน่ะ <laughs> มะเขือลูกเหลืองๆนั่นน่ะ น่ะดูเถอะคนขยันเขาบอกคนขยันอยู่ก็ไหนก็ไม่อดเนาะ แต่เป้น่ะไม่ชอบงานแบบนี้แต่เป้ชอบกิน <laughs> เนี่ยมีแต่พี่สาวทำโอ้โห แกดูยอดผักปัง ว้ายดูเดินมาเจอยอดผักปังสะอ่อนเดี๋ยวจะเก็บไปลวกจิ้ม พี่สาวคนปลูกน้องคนกินนี่อันนี้เขาก็ปลูกพริกกับผักนะคะ นี่เห็นไหมเขาก็ทำรั้ว เป้จะพาดู อึ๊บ นี่ เห็นไหมพริกงามงามพอดีนี่แหละเป้ก็เคยมาถ่ายงานตรงนี้อยู่ค่ะตอนนั้นเป้ถมดินเนาะเนี่ยเห็นไหมพริก ตอนนี้ฝนเชิงไม่ตกสม่ำเสมอเนาะ พริกก็เลยเชิงจีเหี่ยวๆจักนิดนึงแต่ว่าถ้า ได้น้ำฝนมาก็จะงามค่ะนี่แหละค่ะชีวิตบ้านนอกขอกนาของฉันฉันชอบชีวิตแบบนี้ นี่ ดูเถอะละกอ ต้นไหนต้นไหนก็ดกดก พี่สาวฉันน่ะแกคนขยันแกเอ๊ะ นี่น่ะ ฟักทองแกก็ปลูกเก็บดูว่า ติดลูกเต็มเลยน่ะดูเถอะน่ะ น่ะกำลังติดลูกเต็มเลยเนาะ คนขยันเนาะเนี่ยดูเถอะ เนี่ย แกมาแกก็บอกให้เป้เก็บนู่นเก็บนี่กินจักฉันจะเก็บอะไร เนี่ยปูเป้พาชมสวนของปูเป้เองจ้ะงามงามน่ะสะออนจ้ะ ของกินแบบบ้านๆนี่ไม่อดเลยเด็นี่ต้นบุกต้นบุกต้นบุกโอ้โห ใครเห็นเรื่องนี้นะ ต้นบุกต้นยางใหญ่ท่วมหัวเป้แล้ววะนั่นน่ะมันต้องขามรั้วไปอีกเนาะ ทุกท่านจ๋านี่ต้นมะเกลือมะเกลือต้นเป็นต้นไม้โบราณโบราณเลยแหละนี่โบราณจริง ๆ เลย ใครได้เห็นอันนี้แล้วก็จะรู้เลยแหละว่าเป็นโบราณมากเลย เพราะว่าลูกมันอะสมัยแต่ก่อนประโยชน์ของต้นไม้ตัวนี้นะคะเขาเอาลูกมันอะมาทำเป็นยาถ่ายพยาธิของคนสมัยโบราณนะคะ นี่ที่เห็นเขียวๆนี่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 ต้นเคียวงูค่ะ นี่ มันชื่อของมันนะคะเคียวงูหรือเคียวงูก็ไม่รู้ งามงามเป็นป่าเลยอันนี้เป้ให้คุณยายแกปลูกตั้งแต่นานแล้ว นี่ดูสิฮะเป็นพืชเศรษฐกิจค่ะเพื่อนๆค่ะของเป้เองแหละอันนี้น่ะ งามงามนี่มองไปด้านไปข้างหลังเห็นไหม